อ๋อครับผม มื้อนี้ พอครับ ช่องวันไส้เนาะเป็นช่องวันไส้บ่ เดี๋ยวพอกัน มื้อนี้มาพอกันซอยจุครับผมเบิ่งนะครับเนื้อครับผม เนื้อแดงๆครับผมเนื้อแดง แดงอันยะ อันยะมึงแก้วมึงแก้วมึงแก้ว แจ่วเต็มที่ครับแตง จัดครับผม
แต่งซ้ำก็จะคล้องนี่แหละ
นี่นะครับเนื้อ นี่นะครับ ใส่ซอสนะครับเด้อ ตักมาตักมา แผ่นกล่องมันเนี่ยเออตักมาตักจากแก้วเลยครับแก้วเลยครับ เออพี่น้องเลย พี่น้องเด้อ ตักกันสดๆจวดๆนะครับเด้อ จวดนะครับเด้อ พี่ครับ งอ แดง
โอ้แตงกับซ้ำคนจะคล้องคักเลย
เอ้ย จวดพี่น้อง